สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ BYD เซลนุ้ยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพาลูกค้ามาชมนะคะ เจ้าตัว Dolphin Standard Range ของเรานั่นเองนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีม่วงพาสเทลนะคะ สีมินิมอลมินิใจมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวความจุแบตเตอรี่จะอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะคะกำลังแรงม้าให้ถึง เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมรอบตัวรถกันเลยนะว่ารุ่นนี้นะคะมีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มกันจากที่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ ด้านหน้าตัวรถตัวนี้นะคะ จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะคะ ตัวกล้องของเขานะคะจะอยู่ทางจุดนี้นะคะ ตัวกล้องของเขานะคะจะอยู่ทางจุดนี้นะคะ ดันทางด้านกันชนหน้านะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์มีมาให้ถึง สี่ จุดด้วยกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้า สีของตัวกันชนหน้านะคะจะเป็นสีดำเงาตัดกับสีตัวรถแบบนี้เลยนะคะ
ด้านหน้าจะเป็น
ตัวไฟตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะคะ แบบโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมกับตัวไฟ daylight นะคะ หรือว่าไฟวิ่งกลางวันนะคะ แล้วก็เวลาเปิดไฟหน้านะคะ ไฟด้านนี้นะคะ ก็จะติดยาวแบบนี้เลยนะคะ ลวดลายโลโก้ BYD แบบนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดลายนะคะ มาชมที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ ลวดลายด้านข้างตัวรถนะคะ จะเดินเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ เหมือนเจ้าโลมานะคะแหวกว่ายเล่นในท้องทะเลกันเลยนะคะ ตัวแม็กตัวนี้จะเป็นแม็กขนาดขอบ สิบหก เป็นแม็กสีดำเงาตัดกับตัวสีโครเมียมแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างตัวรถตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีตัว blind spot ให้ด้วยนะคะ จะเป็นจุดสามเหลี่ยมนะคะ รุ่นนี้มีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตัวกล้องจะอยู่ที่กระจกมองข้างด้วย แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์มีให้ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็จะมีเรดาร์นะคะ เวลาที่ลูกค้าถอยออกจากซองนะคะ จะมีสัญญาณเตือนนะคะ จุดอับให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ ตัวไฟท้ายลวดลายนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์นะคะของ Build Your Dream นะคะ หรือว่าตัวย่อว่า BYD นั่นเอง ตัวกันชนท้ายตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะคะ มาให้ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกัน แล้วก็ตัวกล้องมองหลังนะคะ จะอยู่ทางด้านนี้นะคะสำหรับกล้องด้านหลัง กันชนท้ายตัวนี้จะเป็นสีดำเงาตัดกับตัวสีตัวรถแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะเปิดให้ดูด้านในนะคะ ว่าท้ายของเขานะคะจะกว้างขนาดไหนนะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะค่อนข้างกว้างมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะลองพับเบาะให้ลูกค้าดูด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ หลังจากที่เราพับเบาะแล้วนะคะ ค่อนข้างกว้างมากๆเลย แล้วก็ตัวเบาะตัวนี้จะพับเรียบไปเลย ลูกค้าสามารถนอนได้ในรถได้นะคะรถไฟฟ้านะคะ สามารถจอดนอนในรถได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่มีอันตรายนะคะ หรือจะบรรทุกของอันนี้ก็คือกว้างมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบโช้คนะคะ ฝาท้ายจะเปิดปิดแบบอัตโนมือนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะว่าด้านนอกเป็นสีม่วงแล้ว ด้านในตัวรถนะคะ จะเป็นสีอะไรนะคะ มาดูเลยค่ะ มาชมด้านในตัวรถเลยค่ะ ด้านข้างแผงประตูตัวนี้จะเป็นสีครีมนะคะ ตัดสีดำนะคะ ตัวควบคุมนะคะ กระจกมองข้างแล้วก็กระจกรถนะคะ สามารถกดทางด้านนี้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกรถนะคะ แล้วก็ล็อกรถนะคะ ของเรานะคะจะเป็นแบบ central lock นะคะ ตัวเบาะของเขาตัวนี้นะคะจะเป็นสีครีมนะคะ ตัดสีดำแบบนี้นะคะ ซึ่งเข้ากันมากๆเลยนะคะ ด้านนอกนะคะดูมินิมอลด้านในก็ดูมินิมอลเช่นกันค่ะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ควบคุมทั้งตัว หน้าจอกลางนะคะ แล้วก็สำหรับการ setting นะคะ ตัว Adaptive Cruise Control ได้ด้วยนะ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นตัวสำหรับควบคุมตัวเกียร์นะคะ แล้วก็สำหรับการเปิดปิดแอร์แล้วก็ตัวไฟฉุกเฉินนะคะ ด้านบนตัวนี้จะเป็นที่วางของ ที่วางของยังมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือทางด้านล่างนะคะ ตรงนี้นั่นเองนะคะ สามารถวางของได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็มีด้านนี้ด้วยมีที่วางแก้วให้ สอง จุดนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น auto brake hold นะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะคะ ในส่วนของการตั้งค่ารถต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถมาตั้งที่ตัวหน้าจอนี้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะนุ้ยได้ทำคลิปนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันแล้วนะคะ ว่าสำหรับการตั้งค่าตัวรถนะคะ สามารถตั้งไปที่อะไรได้บ้างนะคะ ส่วนหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอบอก ปริมาณแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ระยะทางที่เหลือในการวิ่งนะคะ ตัวโหมดการขับขี่นะคะ สามารถปรับได้นะคะ โหมดการขับขี่ดูทางด้านนี้ได้เลยนะคะ โหมดจะมีทั้งเอ่อ normal นะคะ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวนี้ปรับให้ดูเลย ตัวนี้เป็นโหมดสปอร์ตนะคะ แล้วก็จะเป็น normal นะคะ แล้วก็จะมี eco นะคะ eco ก็ค่อนข้างประหยัดแล้วก็ออกตัวก็คือจะหน่วงนิดนึงนะคะ โหมด eco นะคะ ก็จะมีความหน่วงนิดนึงนะคะ จะให้ feel นะคะ เหมือนเราขับรถน้ำมันเลยหรือว่าเบาะทางด้านหลังนะคะ อันนี้ก็คือค่อนข้างกว้างนะคะ ไม่ว่าจะ ตัวใหญ่นะคะ ก็นั่งได้สบายมากเลยนะคะ แล้วก็รองรับนะคะสรีระได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ทางด้านหลังตัวนี้นะคะจะมีนะคะตัวที่วางแก้วมาให้ด้วยนะคะนั่งด้านหลังก็สะดวกสบายนะคะ พร้อมกับมีจุดชาร์จนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Type A หรือว่า Type C นะคะ อันนี้ของเราก็รองรับหมดเลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ BYD ของเราทุกรุ่นเลยนะคะ ลองโทรมาคุยรายละเอียดที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สอง หก เก้า เก้า สอง นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ในคลิปด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่อง BYD Sale นุ้ยด้วยจะลงคลิปใหม่ให้ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ